พี่สุดยอด วิวก็สวยครับ วิวอย่างสวยเลยครับ มะเขือเผามะพร้าวขูด อีนาง ไปตามไปวันนี้เราพามาสุดยอดเลยนู่นดูวิวยอด ไม่มีใครทำ ไม่เคยมีใครทำคลิปนี้นะครับ มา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 ตามผมมาตามผมมา มาเลยครับ ว้าวยอด มาเลยมาเลยมาเลย
ไอ้เหี้ย
ตามมาครับตามมาครับ
กูว่ามึงต้องเอามันไปเอารับยาสูบมากินบ้างนะไอ้เหี้ย ระวังน้ำจะบาดตีน
อ๋อขอขอเช่าเรือสักยี่สิบบาทได้ไหมครับ
มันจะบาดตีน
ครับครับผมครับ
โอ้ยกูหมดสนุกอีกหอยทั้งนั้นเลยนะลง
อ่าพี่
ไม่ได้
ผมเข้าไปดูเข้าไป
เดี๋ยว
อันนู้นนะพี่ถ่ายแบบ
เอาไม่ได้สาหร่าย
ไม่เอาแต่ไรไม่ได้
เฮ้ยให้หัวเปียกเลยข้างล่างเย็นแต่
เป็ดครับเป็ด
มีหอยไหมมีหอยไหม
หนังพริกเผาพี่สุดยอดอ่ะ
เจอแล้วตัวเบลอเลย
ไม่เจอแล้วเจอแล้วว้าว
เออ
เฮ้ยต้องมี
เดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงต้องถ่ายคู่กู
ใครเป็นคนเก็บอ่ะ
ช่วยกันงมดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดดิเดี๋ยวเดี๋ยว
เออได้ ได้หมด
ครับผม
มันย้อนแสงมันย้อนแสงไปอยู่
ดู ดูวิวบรรยากาศนะครับ
เดี๋ยวมาหาหอยครับ
สุดยอดครับ
อู้แล้ว
หาหอย
หาหอยเมนูเย็นนี้ครับมาถึงกับ แม่น้ำสแกกังครับในอุทัยแล้วครับวันนี้เพื่อนผมสองคน มากันแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูเอาไหนขอหอยหนึ่งตัว ขอหอยหนึ่งตัว
โยนมาโยนมาโยนหอยโยนหอย
นะขอดูหอยนะครับ
เดี๋ยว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 เก็บให้มันเยอะๆก่อนดีแล้วก็ไปถ่าย
ได้เดี๋ยวดูก่อนนะครับเซิร์ฟ
นี่ นี่คือหอยเล็กกับหอยใหญ่
เอาครับเซิร์ฟครับผม นี่ครับหอย
หอยอะไรวะ
เมนูหอยหอยอะไร หอยกระโปะ
ฮะ
หอยอะไรเขาเรียกหอยอะไร
หอยอะไรหอยแม่น้ำ
เฮ้ยเอาหอยอะไรวะ
เขาเรียกหอยแล้วครับ
โถทั้งไม่มีใครรู้สักคนเลย
พี่แบะพี่แบะ
เมนูหอยหอยอะไรวะ
อันนี้เขาเรียกหอยอะไรพี่
หอยหอยอะไรนะ
หอยเสียมหอยเสียมครับหอยเสียม
เนี่ยพี่
โอเคโอเคโอเค
หอยเสียบอันไหนหอยเสียม
หอยเสียมครับ เนี่ยครับหอยเสียม
ไปกูว่ามึงลงกันได้แล้ว
ครับผมวันนี้เราติดตามชมได้ครับ
มันลายเลยไม่
ลงจิกๆอยู่อะ
ครับผมก็วันนี้เรา
นี่ครับไม่ตายไม่ตาย
ก็มางมหอยครับ
กูว่ามึงไม่ต้องพากอะมึงงมหอยดีกว่า
มีสาหร่ายด้วย
เออ
เฮ้ยหา
หาหอยไม่ได้หา หน่อไม้ ไปหาไอ้ค้อนค้อนละครั้งทำไมเนี่ย
ฮะ
มึงลงมึงงมไม่เห็นไอ้สัตว์
กูเปียกไปครึ่งตัวแล้วเนี่ย
แล้วข้างบนมานั่งดูกันทำไมเนี่ย เฮ้ยแต่สาหร่ายเยอะ โอ้โหดูดิ ต้องเอาหินถ่วงแหละขาดนะเบ้อ เหมือนเราเหมือนลอยอะดำไม่ได้มันลอยอะ
เนี่ย เอ็มกูพูดตามตรงเนี่ยมึงมา หากูตรงนี้ดีกว่า หนีกว่าเนี่ย
อย่าไปชนดิ กล้อง วัวตัด
ที่เกาะใต้ตะข่ายน่าจะมีไหม
น้ำไหลด้วย ขาคุณน้ำน้ำไหลปูดปูดปูด
ไม่น่าบอกเลย
พูดถึงตามตะข่ายน่าจะมี
เฮ้ยไม่ตาย
น่าจะมีเกาะ
นี่แผนกล้อง
แสน แสนสองชัตวา เด่นณรงค์องคลักษ์
พี่
มันไม่มียศจะให้ขึ้นแล้วอ่ะมันขึ้นจน
พี่สัง พี่สังถามไม่ยัง
ใครนะ
พี่สังพี่สัง พี่สังถามหา
พี่ โอ้ยขัง โอ้ มึงยังไม่เลิกมึงยังไม่เลิกอยู่ไว้ขังอย่างนี้เนี่ย
ครับวันนี้ก็เราก็อยู่ในช่วงการล้างหอย
นี่เราไปปล่อยตัวเล็ก
เอาไปปล่อยเหรอ
ตัวเล็กปล่อย
อันนี้ครับเราจะไปปล่อยครับตัวเล็กเราไม่กินครับ นี่ตัวใหญ่เรามาดูหอยใหญ่กันดีกว่า นี่เดี๋ยวอินเสิร์ตหน่อย
ไว้ชวนเขาแวะมาหามึงหรือเปล่า
ผมหยิบให้ดูดีกว่า นี่ หอยครับเมนูเราวันนี้คือหอย
หยุดกล้องไว้
เอามาสด ครับขันก่อไฟครับ เชฟ วัตถุดิบหลักเราครับ วันนี้เรามายำหอยครับ
คุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ
สายอย่างกับน้ำทะเลครับ
สามารถใช้ฟีเจอร์ Live Chat เพื่อพูดคุยกับผู้ขายได้ทันที
สีฟ้า
ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่รับสินค้าเพราะมีการเปลี่ยน Shopee เงินของคุณจะถูกจ่ายให้กับผู้ขายเมื่อคุณได้รับสิน
พอได้แล้วยกลงเทน้ำทิ้งแกะ
ทำไงให้หลงไปลงหอยเล่น ข่าวอ่ะอย่างเนี้ย อี พี ครับ
ที่สองยังไม่
สามตายไปหนึ่งเลยครับ น้ำหมดแล้ว
บอกว่าเพิ่งมี อี พี เดียวเองทีมงานตายซะแล้ว
หมดตอนนี้เรา ไว้อะไรให้แค่เอ็ม
โอ้มันนัดอย่างดีอะไรอย่างดีเตรียมอย่างดี
มะกอกของเขา
เห็นแล้วครับ
เป็นไงครับกินได้
ยำหอยของเรา
กินไม่ได้ก็
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลยในสายตา
คน นี่ เชฟครับ
อย่าเอาแต่หึงไปเลยเมียจ้า ขนาดดารายังไม่มี
เสร็จแล้วครับ insert insert หน่อย
คนสวยเข้ามาหนึ่งคน